สวัสดีจ้าพี่น้องกระถินน้อยมาแล้วเด้อจ้า มื้อนี้เมนูยำยำตำตำอีกแล้วจ้า ช่วงนี้แบบว่ากินแซ่บกินนัวจ้า จะตำทุกมื้อเลยจ้า มื้อนี้กระถินน้อยจะพาเฮ็ดยำข้าวปุ้นใส่หนวดหมึกยักษ์จ้า ขั้นตอนแรกกระถินน้อยก็จะตำน้ำยำก่อนเนาะ มื้อนี้เป็นยำสูตรตำสูตรแบบน้ำปลาร้าค่ะ กระถินน้อยก็ใส่พริกสดพริกแห้งกระเทียมลงไปตำให้ละเอียดเข้ากันก่อนเนาะค่ะ อันดับแรก นี่เป็นสูตรที่กระถินน้อยภูมิใจนำเสนอมากๆ เพราะว่ามันแซ่บนัวจ้ะ อันนี้ก็เป็นบักเขือเคียค่ะ หรือว่ามะเขือเทศเนาะ ใส่ลงไปหลายๆเลยจ้ะ น้ำยำน้ำตำของเฮามันจะได้มีความนัวความแซ่บเนาะจ้ะ กระถินน้อยมักใส่หลายคักจ้ะ บักเขือเทศ แต่ว่าบ่มักกินตอนบักเขือเทศ ก็งงเจ้าของคือกันจ้ะ แต่ว่าบักเขือ อันบักเขือเคียหน่วยน้อยๆ อันบักเขือส้มน่ะกินอยู่เดะจ้ะ มันแซ่บ เอามาจ้ำเกลือกินก็แซ่บดีจ้ะ แต่ว่ามะเขือเทศมีประโยชน์มากๆเลยนะคะ ใครกินได้จะดีมาก อันนี้เป็นบักกอกจ้ะ บักกอกบ่ได้เน่าเด้อจ้ะ แต่ว่าบักกอกออกมาจากช่องฟรีซเนาะ มันก็เลยเป็นจั่งซี้ ฟรีซเก็บไว้กินตลอดทั้งปีจ้ะ อันนี้ก็เป็นบักนาวจากสวนหลังบ้านจ้ะ ใส่ลงไปเลย ความเปรี้ยวตามชอบเนาะ ถืกกลิ่นบักนาว ถืกกลิ่นบักกอก แล้วก็เป็นน้ำลายแตกจ้าพี่น้อง อันนี้ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการใส่ส่วนผสมของเราเนาะจ้ะ ส่วนผสมเครื่องปรุงก็จะมีผงนัว ใส่ไปเลยซองละห้าบาท ใส่หลายแซ่บหลายบ่แม่น กระถินน้อยเว้าเล่นจ้า ใส่พอให้มันเป็นพิธีกระชับรสชาติก็พอ อันนี้ก็เป็นน้ำปลาจ้ะ ใส่ไปนิดนึง แล้วก็จะมีน้ำกระเทียมดอง แล้วก็จะมีน้ำปลาแดกนัวๆจ้า กระถินน้อยจะบ่ใส่น้ำตาลเด้อจ้า แต่ว่าจะใส่น้ำกระเทียมดองแทนเนาะ เพราะว่ามันจะให้ความหวานนิดนึง แล้วก็จะเฮ็ดให้น้ำยำของเรานี่มีปริมาณที่มากขึ้นจ้ะ แต่ว่าบ่มักใส่น้ำตาล เพราะว่าบ่มักกินหวานจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นปลาแดกนัวๆตวงๆของเราจ้ะ ใส่ลงไปเลย ใส่หลายแซ่บหลาย ยี่ห้ออะไรไม่บอกนะคะ พี่น้องมักกินยี่ห้อหยังก็ใส่เลยค่ะ แซ่บเบิดค่ะ บัดทีนี้พอใส่ส่วนผสมเครื่องปรุงต่างๆเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ยั่วให้มันเข้ากันจ้ะ ยั่วลงไปแห้งๆเลยค่ะ ให้บักเขือเทศ บัก บักเขือเทศ บักเขือเคียมันแตกเนาะค่ะ โอ้ย เว้าผิดเว้าถูก น้ำนัวมันจะได้ออกมาค่ะ ยั่วยั่วยั่วเลยค่ะ อันนี้เป็นน้ำยำสูตรปลาร้าค่ะ อันนี้เป็นเส้นข้าวปุ้นของกระถินน้อยค่ะ อันนี้ก็เป็นหนวดหมึกจากสระหลังบ้านของกระถินน้อยค่ะ ไปหว่านแหมา ฮ่าฮ่า ล้อเล่น อันนี้เราก็จวกน้ำยำของเราลงไปเลยค่ะพี่น้อง หลังจากใส่ลงไปแล้วเราก็โคเลโคเลโคเลให้ส่วนผสมของเราเข้ากันนะคะ มื้อนี้กระถินน้อยโคเลแห้งบ่ได้ดอกค่ะพี่น้อง เพราะว่าเส้นข้าวปุ้นกระถินน้อยนะเอาไปลวกน้ำร้อนค่ะ บัดทีนี้มันละมุน สงสัยต้องหาไอ้เส้นขนมจีนเส้นข้าวปุ้นอบแห้งมาไว้ติดบ้านละค่ะพี่น้อง อันนี้ซื้อเพิ่นมาค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟในถาดใบเดิมของเรา มาเด้อผู้ใดสิแซ่บสินัวกับกระถินน้อย ผักเครื่องเคียงของเฮามื้อนี้ก็มีหน่อไม้ ช่วงนี้กินหน่อไม้ค่ะ หน่อไม้กำลังออกหลายเนาะ แล้วก็จะมีหมากมะระขี้นก แล้วก็มีหมากอันอิหยังอะ บักโป่งเป่งวะ อันนี้ก็จะเป็นผักลวกนะคะ ถั่วฝักยาวกะหล่ำลวก ลวกน้ำตาลสีจะได้สวยงามค่ะ แล้วก็จะมีไฮไลท์ที่เด็ดค่ะ ที่เด็ดก็คือจะเป็นหมึกที่เฮาใส่เบ็ดมาได้ค่ะ โตใหญ่เป่งๆเลย นี่ค่ะ ติดเบ็ดอีพ่อ <laughs> เว้านัวหัวม่วนค่ะ พี่น้องจะได้บ่เครียดเนาะ นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ มาเด้อผู้ใดสิแซ่บกับกระถินน้อย สำหรับมื้อนี้กระถินน้อยก็ขอตัวไปแซ่บก่อนเด้อค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมให้กำลังใจกระถินน้อย บ๊ายบาย